สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับคงมีภารกิจให้พวกเรา ใช่ไหมครับไปหาข้อมูลการทำไข่พะโล้ นะครับ บางคนได้ข้อมูลมาเยอะแยะมหาศาลเลยนะครับได้ทุกคนเลยนะครับบางคนก็แนะนำว่าให้ใส่ น้ำนิดนึงก่อนนะครับผัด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 แล้วค่อยเติมน้ำลงมาทีหลังใส่เครื่องปรุงทีหลังบางคนก็บอกว่า ต้มไข่ให้สุกก่อนแล้วก็ค่อยไปผัดกับหมูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับทุกสิ่งทุกอย่างครูเอามารวมกันผสมผสานกันนะครับแล้วไปทำเมนูไข่พะโล้ได้ สำเร็จนะครับก็มี ได้ข้อมูลจากพวกเรานั่นแหละนะครับเป็นการเก็บข้อมูลนะครับโอเคครับสำหรับการทำไข่พะโล้นะครับได้กินสมใจเลยนะครับในวันหยุดที่ผ่านมานะครับและในวันนี้นะครับจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการค้นหาข้อมูลการนำเสนอข้อมูล นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับในคลิปนะครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ ไปชมเลยครับ
เอาล่ะ เรามาเริ่มเรียนบทใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่น ครูขอถามก่อนว่า จำที่ครูสอนไปได้ไหมคะว่า ข้อมูลคืออะไร
พลอยจำได้ค่ะ ข้อมูลคือข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าสมมติว่า ครูสั่งให้พวกเราทำรายงาน อันดับแรกจะต้องทำอย่างไรก่อนคะ
หาข้อมูลครับ
ก็ยังถือว่าถูกอยู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปหาข้อมูลได้นั้น เราก็จะต้องมีหัวข้อในการทำรายงานก่อน หัวข้อของรายงานนั้นก็เหมือนกับหัวข้อของการหาข้อมูล อาจจะเป็นเรื่องที่ครูผู้สอนกำหนด หรืออาจจะเป็นเรื่องที่พวกเราสนใจก็ได้นะคะ หลังจากที่ได้หัวข้อแล้ว เราจึงเริ่มทำการค้นหาข้อมูล จากแหล่งข้อมูลต่างๆ พวกเราจำได้ไหมคะว่า แหล่งข้อมูลมีอะไรบ้าง
หนูจะหนูจำได้ค่ะ แหล่งข้อมูลก็จะมี ตัวเรา บุคคลอื่น หนังสือ เอกสารต่างๆ สิ่งของ และสถานที่
เก่งมากค่ะ แล้วหลังจากเลือกแหล่งข้อมูลเรียบร้อย เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการรวบรวมข้อมูล เช่น สมุดจดบันทึก เทปอัดเสียง หรือแม้กระทั่งตัวของเราเอง ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลก็ได้นะคะ จากจากนั้นเราก็มาถึงขั้นตอน การค้นหาและรวบรวมข้อมูล จากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา ข้อมูลที่เราค้นหาอาจจะเป็นข้อมูลทั้งภาพและเสียง เช่น บทสัมภาษณ์ แบบสอบถาม และสิ่งที่ได้จากการสังเกต ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การพิจารณาและสรุปผล ขั้นตอนนี้ เราก็ต้องมาพิจารณาในการเลือกใช้ข้อมูลที่เราได้ค้นหามาว่า เราจะเลือกใช้ข้อมูลใด ในการนำเสนอให้ตรงกับรายงานเรื่องนั้นๆ เพื่อให้ตรงกับหัวข้อรายงาน และนำข้อมูลเหล่านั้นมาทำการประมวลผล เพื่อจะนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้งาน เมื่อพิจารณาเรียบร้อย เราจึงเริ่มสรุปผล เพื่อนำข้อมูลที่ได้มานำเสนอนะคะ
ครู ครูคะ แล้วเราจะมีวิธีนำเสนอข้อมูลแบบไหนบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะพลอย การนำเสนอข้อมูลก็คือ การนำเอาข้อมูลที่เราได้รวบรวม มาจัดให้เป็นระเบียบ เพื่อนำเสนอหรือเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจได้ทราบ และนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆได้ ซึ่งข้อมูลที่นำมาเสนอนั้น อาจจะอยู่ในรูปแบบของ การพูด ภาพ แผนภูมิ กราฟต่างๆ ตารางตัวเลข ตัวหนังสือที่เราเรียกว่าบทความ หรือสื่อที่นำเสนอผ่านทางโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งนักเรียนจะได้ใช้ต่อไปในชั้นที่สูงขึ้นนะคะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าข้อมูลแบบไหน เราควรจะนำเสนอยังไง
การนำเสนอข้อมูลก็มีหลายวิธีนะคะนักเรียน อย่างเช่น การที่เพื่อนๆของเราออกมาพูดหน้าห้อง อันนี้เราเรียกว่าการนำเสนอข้อมูลโดยการพูด เพราะข้อมูลบางอย่างอาจจะต้องใช้ท่าทางในการประกอบ เราก็จะเลือกใช้ในการนำเสนอโดยการพูด ส่วนข้อมูลบางอย่าง เช่น ครูต้องการจะนำเสนอจำนวนนักเรียนในโรงเรียนนี้ทั้งหมด เพื่อที่ครูจะให้พวกเราเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ครูก็ต้องทำกราฟขึ้นมา แล้วนำกราฟนั้นมาอธิบายเพิ่มเติมให้พวกเราเข้าใจมากขึ้น อันนี้เรียกว่าการนำเสนอโดยใช้สื่อที่เป็นกราฟ และเมื่อพวกเราโตขึ้น เรียนในชั้นที่สูงขึ้นกว่านี้ รูปแบบการนำเสนอก็จะมากขึ้น และมีความน่าสนใจมากขึ้นด้วย
น่าสนุกจังเลยนะครับ การนำเสนอข้อมูลเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว เราลองมาทำบททดสอบกันดีกว่านะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ครูจะให้พวกเราลองช่วยกันคิดนะคะ โดยครูจะกำหนดหัวข้อให้ แล้วพวกเราลองดูซิว่าจะมีขั้นตอนและวิธีการค้นหาข้อมูลกันอย่างไร และจะนำเสนอในรูปแบบใด หัวข้อก็คือให้นักเรียนหาส่วนสูงของคุณครู และราคาไอศกรีม โดยใช้ขั้นตอนตามการค้นหาข้อมูลที่เรียนไปค่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนักเรียน ก่อนหมดเวลาครูจะเฉลยกิจกรรมให้ฟังนะคะ จากคำถามที่ครูถามไปว่า ถ้านักเรียนอยากทราบส่วนสูงของคุณครู และราคาไอศกรีม นักเรียนจะทำอย่างไร ตามขั้นตอนการค้นหาข้อมูลที่นักเรียนได้เรียนไป วิธีการที่ถูกต้องมีดังนี้นะคะ
ขั้นตอนการค้นหาข้อมูล หนึ่ง ขั้นกำหนดหัวข้อ ในขั้นนี้นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าเราอยากรู้เรื่องอะไร แล้วจึงค่อยกำหนดเป็นหัวข้อ จากกิจกรรมการกำหนดหัวข้อที่ถูกต้อง หัวข้อที่หนึ่งคือ ส่วนสูงคุณครู และหัวข้อที่สองคือ ราคาไอศครีม สอง ขั้นค้นหาข้อมูล นักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆที่เราเคยเรียนมาแล้ว จากหัวข้อส่วนสูงคุณครู นักเรียนสามารถหาส่วนสูงคุณครูได้จากใบข้อมูลส่วนตัว ส่วนหัวข้อราคาไอศกรีม นักเรียนอาจหาข้อมูลได้จากใบกำหนดราคาที่ร้านขายไอศกรีมค่ะ สาม ขั้นเลือกแหล่งข้อมูล เมื่อนักเรียนได้ค้นหาข้อมูล เราก็ต้องมาพิจารณาว่า แหล่งข้อมูลนั้นทันสมัยหรือเปล่า เป็นส่วนสูงคุณครูในปัจจุบันหรือไม่ ถ้าเป็นราคาไอศกรีม ให้นักเรียนดูว่าเป็นราคาปัจจุบันหรือเปล่า และไอศกรีมมีกี่ชนิด สี่ เตรียมอุปกรณ์ จากหัวข้อ ส่วนสูงคุณครู นักเรียนอาจเตรียมอุปกรณ์ แท่นวัดส่วนสูง และอุปกรณ์จดบันทึก เช่น ดินสอ ปากกา กระดาษ สมุดจด เป็นต้น
ข้อที่ห้าขั้นการค้นหาและรวบรวมข้อมูลค่ะ จากหัวข้อส่วนสูงคุณครูให้นักเรียนเลือกมาว่าจะใช้วิธีใดนะคะสอบถามคุณครูค้นจากข้อมูลเก่าหรือจะวัดส่วนสูงคุณครูใหม่อีกครั้ง เมื่อเลือกวิธีการได้แล้วให้จดบันทึกรวบรวมข้อมูลค่ะ ส่วนหัวข้อราคาไอศครีมให้นักเรียนจดว่าไอศครีมที่ร้านมีกี่ชนิด แต่ละชนิดราคาเท่าใด อาจใช้วิธีสอบถามจากคนขายหรือจะสังเกตจากป้ายราคาหน้าร้านก็ได้นะคะ เมื่อได้ข้อมูลแล้ว ก็จดบันทึกให้เรียบร้อยค่ะ ข้อที่หกพิจารณาและสรุปผลถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการค้นหาจากหัวข้อส่วนสูงคุณครูให้นักเรียนสรุปมาว่าคุณครูสูงกี่เซนติเมตร ส่วนหัวข้อราคาไอศครีม ให้นักเรียนระบุออกมาว่าไอศครีมมีกี่ชนิด และแต่ละชนิดราคาเท่าไหร่ สุดท้ายเมื่อนักเรียนค้นหาข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็นำข้อมูลที่ได้มานำเสนอให้คุณครูฟังค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
นักเรียนคะถึงเวลาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการค้นหาข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ ไปทำกันเลยค่ะข้อใดคือวิธีการนำเสนอ
ขั้นตอนแรกของการค้นหาข้อมูล คือขั้นตอนใด
จากกิจกรรม นักเรียนนำแท่นวัดส่วนสูงมาเตรียมวัดส่วนสูง คุณครูถือเป็นขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์
การค้นหาข้อมูลขั้นพิจารณาสรุปผลมีไว้เพื่ออะไร นักเรียนคะ มาดูเฉลยกันค่ะ ว่านักเรียนทำกันถูกต้องหรือเปล่า การพูดเป็นหนึ่งในวิธีการนำเสนอค่ะ ขั้นตอนแรกของการค้นหาข้อมูลคือ การกำหนดหัวข้อค่ะ
จากกิจกรรม นักเรียนนำแท่นวัดส่วนสูงมาเตรียมวัดส่วนสูง คุณครูถือเป็นขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์
การค้นหาข้อมูลขั้นพิจารณาสรุปผล มีไว้เพื่อหาคำตอบของข้อมูลค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียน กลับบ้านแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับ เนื้อหาเรื่องการค้นหาข้อมูลการนำเสนอข้อมูลนะครับ และในวันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับครูมีงานมอบหมายให้พวกเราอีกนะครับอีกหนึ่งภารกิจนะครับก็คือการนำเสนอข้อมูล ตัวเราเองนะครับ มีหัวข้ออะไรบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับหนึ่ง ชื่อนามสกุล สองนักเรียนชอบทานอาหารอะไร ข้อสามถ้ามีพรวิเศษสามข้อ นักเรียนจะขอพรอะไรบ้าง นะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับให้นักเรียนอัดคลิปมาแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มนะครับคลิปไม่ต้องยาวเยอะนะครับไม่ต้องยาวมากนะครับ ทบทวนโจทย์อีกครั้งหนึ่งหนึ่งชื่อนามสกุล สองนักเรียนชอบทานอาหารอะไร ข้อสามถ้ามีพรวิเศษขอพรได้นะครับนักเรียนจะขออะไรสามข้อนะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับเอาละครับ อัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับนักเรียนพูดเองนะครับพูดเองพูดเองนะครับให้ผู้ปกครองคอยถ่าย คลิปให้ก็ได้นะครับ นั่นคือการนำเสนอข้อมูลตัวเองนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับเราเจอกันในห้องแน่นอนครับ และสำหรับวันนี้นะครับครูขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับนักเรียนครับ